ครับสวัสดีครับไม่ไม่ได้ออกคลิปหลายวันทีเดียว <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ อาจจะเหนื่อยๆจากการเดินทางอะเรา มาถึงงานก็เยอะอย่างวันนี้ตอนเช้าผมก็ไป ในส่วนที่เป็น สถานที่แบบ ที่เวลา ตำรวจเนี่ยเข้าไป พาคนไทยที่อยู่เกินนะครับ ไปก็เป็นที่พักพิงชั่วคราวนะฮะก่อนที่จะเนรเทศเนี่ยผมก็ไปเพราะว่า คือ เราเคยมีคนที่ ที่ถูกส่งไปเป็นระยะระยะแต่ว่าได้คุยกับเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าคนไทยเนี่ยปัญหาน้อยถ้าเทียบกับ กับชาติ หลายๆชาติทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าเราเนี่ยเป็นปัญหาน้อยดังนั้นก็ดีใจนะฮะก็ไปขอบคุณเขาที่ดูแลคนไทยอย่างดีแล้วก็ได้เจอกับน้องคนไทยสามคนนะฮะที่ ถูกควบคุมมา รอเพื่อที่จะส่งตัวกลับนะฮะนั่นก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ผมก็พยายามอยากจะเผยแพร่ความรู้นี้ไปก็เลยคิดว่าประมาณเดือนสิงหาคมเราก็จะจัดคล้ายๆเป็นการอบรมสำหรับคนไทยว่า เวลามาอยู่ที่นี่เนี่ยควรจะอยู่ให้ถูกต้องตามกฎหมายยังไง ซึ่งท่านเจ้าหน้าที่ท่านนี้เนี่ยท่านก็บอกว่าเนี่ยบางครั้งก็ไม่เข้าใจว่าทำไม คนบางกลุ่มเนี่ย ไม่ ไม่ไปทำให้ถูกต้องไม่ไปต่อไม่ไปอะไรต่างๆนานาแต่ว่าพอถึงบทที่จะต้องจ่ายค่าปรับก็จ่ายเนี่ยบางคนก็จ่ายค่าปรับเป็นจำนวนเยอะเนี่ยท่านก็เล่าให้ฟังนะ อยู่มาหลายปีเช่นกันอะไรทำนองนี้แต่ว่า เวลาช่วงที่มีเหมือนแบบมีนิรโทษกรรม ซึ่งไม่ต้องจ่ายค่าปรับหรือว่ามีกระบวนการในการที่จะทำให้การอยู่ต่อเนี่ย ง่ายขึ้นเนี่ยก็หลายท่านก็ไม่ไปทำแล้วก็ อยู่เกินนะครับก็เลยขอบคุณ รวมทั้งเชิญเชิญท่านด้วยนะฮะว่าหากมีโอกาสเนี่ยมามาพูดนะฮะในตอนที่เราอบรมให้คนไทยเนี่ยมาฟังเพราะว่าผมก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะฮะคือ เวลาเห็นคนไทยถูกส่งตัวกลับไปอะไรเงี้ยนะก็ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ การที่จะทำให้ถูกตามกฎหมายเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญครับ